สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนะคะ นั่นก็คือดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระพุธนะคะจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในช่วงวันที่สองกรกฎาคมจนถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนี้นะคะ เรามาดูกันว่าดาวพระพุธโคจรโยกย้ายได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งดาวพระพุธนั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อ การเจรจาเป็นดาวของปากค่ะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับคำพูดคำจา นอกจากนั้นดาวพระพุธยังหมายถึงการประสานงานระหว่างบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลหนึ่งค่ะ ดังนั้นกิจการหรืองานทุกอย่างนะคะ ย่อมมีความเกี่ยวข้องกับดาวพระพุธทั้งนั้นค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ดาวพระพุธได้โคจรอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระพุธและดาวพระราหูนั้นถือเป็นดาวคู่ศัตรูกัน หลายๆคนก็ประสบเจอกับปัญหาต่างๆนานา ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะติดขัดไม่ราบรื่น แถมไม่พอเท่านั้นดาวพระพุธในช่วงที่ผ่านมามีการโคจรพักองศาอีกด้วยนะคะ ในจังหวะนี้ค่ะ ดาวพระพุธเนี่ยมาเป็นเกษตราธิบดีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคยประสบพบเจอจะมีเกณฑ์ค่อยๆขยับดีขึ้นนะคะ เรามาดูกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยว่าจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าการที่ดาวพระพุธทำการโคจรโยกย้ายในครั้งนี้จะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ในวันที่สองกรกฎาคมจนถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนี้ ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ ดีมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ลาภะหมายถึงอะไร ลาภะหมายถึงโชคลาภ หมายถึงโอกาส หมายถึงเงินก้อน จังหวะดีๆ หมายถึงการช่วยเหลือนะคะ กระดุมพระหมายถึงการเงิน รายรับ รายได้ โอ้โห ต้องบอกเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำเนื้อประจำตัว และคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ และเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ทั้งสองดาวนี้เมื่อมาเจอกันเนี่ยถือว่าเป็นคู่วิชาการนะคะ ต้องบอกเลยว่านี่คือจังหวะดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษา ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการเรียนออนไลน์ เหมือนว่าจะมีความเคร่งเครียดเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ แต่ในความเบื่อเซ็งตรงนั้น มันก็จะมีจังหวะดีๆ มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะส่วนใครเป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเกิดขึ้น การงานมีเกณฑ์ราบรื่นมากยิ่งขึ้น มีรายรับเข้ามาจากเอ่อแหล่งอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากงานประจำของคุณก็จะทำให้คุณมีรายได้เข้ามาจากแหล่งอื่นด้วย การเงินค่อนข้างที่จะขยับดีขึ้นนะคะ ใครที่เคยติดขัดก็จะหาทางออกทางแก้ได้ คนที่ทำธุรกิจมีกิจการมีร้านค้าเป็นของตัวเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้นะ วันที่สองถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคม เป็นช่วงที่จะมีการค้าการขายเริ่มที่จะคึกคักมากขึ้นค่ะ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีจนแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นนะคะ แต่มันมีเกณฑ์ที่จะค้าขายคึกคักมากกว่าช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาค่ะ เพราะในช่วงก่อนหน้านี้ดาวพระพุธได้เจอกันกับดาวพระราหู ซึ่งทั้งสองดาวนี้ถือเป็นคู่ศัตรูกัน และอย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่านอกจากจะเจอกับคู่ศัตรูแล้วก็ยังเป็นจังหวะที่ดาวพระพุธนั้นโคจรพักองศาหรือโคจรถอยหลังนั่นเองนะคะ ในจังหวะนี้ค่ะตั้งแต่สองถึงยี่สิบกรกฎาคมเป็นจังหวะที่ปลอดโปร่งโล่งใจมากยิ่งขึ้นเพราะดาวพระพุธไม่เจอกับคู่ศัตรูแล้วนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างแยกกันออกมา แล้วดาวพระพุธพอแยกออกมา ก็เป็นเกษตราธิบดีเลยแน่นอนว่าการที่ดาวพระพุธโคจรเข้าลาภะแบบนี้ถือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้น เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ มีโอกาสดีเกิดขึ้น มีข่าวดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน จะหยิบจะจับจะทำอะไร มีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนนั่นเองค่ะดังนั้นในเรื่องของรายได้ในเรื่องของความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ที่จะบังเกิดให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ บางคนมีช่องทางทำเงินเพิ่ม บางคนนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ดีเฉพาะเรื่องการเงินนะ การงานก็มีเกณฑ์ขยับดีด้วย เพราะว่าดาวพระราหู ก็โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะ ดาวพระพุธโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะ ส่วนดาวพระพฤหัสก็เล็งลัคนาอีก ดียังเออดีทั้งเรื่องงาน ดีทั้งเรื่องเงิน ดีทั้งเรื่องของโชคลาภเลยนั่นเองค่ะ เฮงมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สมัยต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทั่วหน้านะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ